สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆ สุผู้สุคน มื้อนี้ก็มาพบพ้อกับช่องพากินพาแอ่วเนาะค่ะ มื้อนี้พากินพาแอ่วกะสิกินข้าวเนาะจ้ะ กินข้าวแล้วก็สิไปเฮ็ดงาน ได้กุ้งลวกเนาะค่ะ ตำบักหุ่ง แจ่วปลาแดก แล้วก็ไก่ทอดเนาะจ้ะ อันนี้ก็สิแม่นแกงอ่อมเนาะจ้ะ เมนูพ่อใหญ่อ้วน
อ่อมอีสาน สวัสดีครับ
อ่ะ
สวัสดีครับ
กินข้าว โอ้ เสียงรถแม่อ้าย
กับข้าวมื้อแลง
ได้ผักหยังแกล้มอ้าย
ผักมะนอกกินกับตำส้ม
ผักปูนอก ผักอีเลิศเด้อพี่น้อง
ผักมะนอก
โอ้ คือเห็นคอขวดเนาะ ขวดหยัง
โอเค
อ่อมอีหยังอ้าย
อ่อมเนื้อ
อ่อมอีสาน
แกงอ่อมเนื้อ อ่อมอีสาน ซื้อของมาครับ
ใส่ผักชีลาว
เพราะว่าเดี๋ยวผมจะนอนแล้วก็ดึกๆ ผมจะไปทำงาน แต่อันแม่บ้านคงจะไป มากินด้วยกันเด้อครับ มากินนะ กินมาตัวอย่าง
เอ้ย น้ำเก๊กฮวย แก้วบักใหญ่เลยบัดนี้
ชื่นใจหลาย ผมก็กินแบบบ้านๆ นะครับ อนุญาตใช้มือ แต่คงบ่มีไผบ่ใช้มือกินนะ
เสียงรถเขากำลังออกไปทำงานพี่น้อง ห้องใกล้ทางก็สิประมาณนี้แหละจ้ะ
กุ้ง มันหมักงามมันหมักแกะ
กุ้งลวก
กุ้งลวก มากินด้วยกันเด้อพี่น้อง ใครอยู่ใกล้ๆ วันหยุดบ่มีหมู่ก็บอกเด้อ
จะไปกินนำบ่
มากินด้วย
<laughs> ปันเพิ่นได้หยุดพร้อมเขา ก่อนอื่นก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้อง บางเทื่อพากินพาแอ่วเข้าไปตอบคอมเมนต์ช้าเนาะจ้ะ ก็ด้วยหน้าที่การงานเนาะจ้ะ ถ้ามีเวลาก็เข้าไปตอบเนาะจ้ะ
แกงอ่อมผัก แกงอ่อมผักใส่จิ้น
อืม
ไม่ได้จะอ่อมจิ้นใส่ผักนะแกงอ่อมผักใส่จิ้น
อืม
มีจิ้นน้อยหนึ่ง <laughs> อืมโอเค
ไก่ทอดหาดใหญ่บ่อ้าย
แล้วก็ทานได้
เจ้าประจำนั่นบ่ ปากซอยบ่
แต่มันมาทอดอยุธยาน่ะ
<laughs> ชื่อร้านเขา
ชื่อแกทอดหาดใหญ่แต่มาทอดอยุธยานะ
นะ มันสิกินข้าวหรือมันสิกินน้ำสมุนไพรน้อบัดนี้
นิดหน่อยก่อนนะฮะ
อ๋อ ก่อนอาหารอีกแล้ว
ส่วนเขาไม่ได้โกนครับเลยเขาพรรษาแล้วไอ้โกน
โอ้โห เว้าปานหนังการ์ตูน
ไม่จำศีล
อย่าไปเชื่อพ่อใหญ่อ้วนสิเข้าพรรษาได้ FC พี่น้องเพื่อนๆว่าพ่อใหญ่อ้วนน้ำสมุนไพร
เข้าเนี่ยจะได้เข้าแล้วก็ออก
เข้าแล้วก็ออกตั่วเนาะ
คนเรามันในความคิดผมว่ามันอยู่ที่ใจครับ ความศรัทธา มันอยู่ที่ใจของเขา บางคนก็ไปวัด ไปทำบุญ ถอดเกิบไว้นอกวัดพอออกมาเกิบหาย กำลังทำบุญออกมามันแบบเกิบกูหายไปไหนเนี่ย ได้ บุญมันเอาสักอย่าง
อ้าว ไปวัดก็ต้องก่อนเข้าวัดก็ต้องถอดเกิบบ่แม่นพ่อใหญ่อ้วนขึ้นรถถอดเกิบ ไปไหน ถ้าสิขึ้นรถแล้วถอดเกิบไปไหน
มันขึ้นไหนวะ ขึ้นรถไฟ รถไฟฟ้า
อือ
รางมันกับที่ขึ้นมันคนดีเลยนะ
อือ เป็นหยัง
ว่ามึงโง่หายไป
<laughs> ถอดเกิบขึ้นรถ อายเฮ็ดหยังคนเยอะแยะ
โอ้ยตั้งแต่สมัยมันเปิดครั้งแรกเลย
อืม
รถไฟฟ้าเปิด ประมาณวันสองวันแรกเลยในกรุงเทพเนี่ยให้ไปขึ้นอ่ะ
อืม เออ อืม
มันใหม่หมดเนาะเรื่องหมักพนักงานขนาดพนักงานยังเกอะเกอะ
เออ อ้ายกลัวมันเปื้อนบ่
โอ้รถนี่ใหม่แวบเลย
แล้วจั่งใดถอดเกิบขึ้น
กำลังจะถอดนึกขึ้นได้
แล้วตอนลงดูถ้าบ่หันเกิบเด้อ ฮะ เกิบกูเดวะ พี่น้องแซ่บๆนำพ่อใหญ่อ้วนเด้อจ้า สำหรับคลิปนี้ก็ขออนุญาตพี่น้องไว้ส่ำนี้ก่อนนะจ๊ะเนาะ ก็สิเตรียมตัวไปเฮ็ดงาน ส่วนพ่อใหญ่อ้วนก็เข้าดึก พบพ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ